สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแน่ ประยุทธ์ไม่ทิ้งประชาชน แต่ประชาชนจะทิ้งประยุทธ์ การเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว คำตอบว่าประชาชนจะให้พลเอกประยุทธ์ไปต่อ หรือทิ้งพลเอกประยุทธ์ไว้ปลายทาง อาจเห็นสัญญาณได้ในไม่ช้า พรรคร่วมรัฐบาลให้คำสัญญากันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะไม่ทิ้งกัน ทั้งพรรคพลังประชารัฐ พรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์ ยืนยันทั้งทางลับทางไม่ลับ จะอยู่ช่วยบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปให้ได้ แม้พลเอกประยุทธ์จะต้องเผชิญกับวิกฤตศรัทธาจนคะแนนนิยมตกต่ำอย่างหนัก แต่ระยะเวลาครบเทอมสภายังเหลืออีกกว่า 1 ปีครึ่ง ทำให้อนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เชื่อว่ายังเหลือเวลาให้กอบกู้แต้มการเมืองกลับมาได้ ตามไทม์ไลน์ที่แกนนำรัฐบาลวางเอาไว้ คือเร่งฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยช้าสุดช่วงต้นปี 2565 ถึงช่วงกลางปี 2565 จะต้องฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมประชากรทั้งประเทศให้ได้ จากนั้นช่วงกลางปี 2565 ถึงช่วงปลายปี 2565 จะเป็นช่วงฟื้นฟูทางเศรษฐกิจ และอัดเม็ดเงินเยียวยาล็อตสุดท้ายเข้าสู่ระบบจากนั้นจะถึงเวลาคิดเรื่องการยุบสภาเพื่อจัดการเลือกตั้งใหม่ในช่วงต้นปี 2566 เพราะหากในช่วงเวลาดังกล่าวพลเอกประยุทธ์พรรคร่วมรัฐบาลน่าจะมีโอกาสกลับมาชนะการเลือกตั้งมากที่สุดแล้ว ฉะนั้นในเวลานี้จึงยากที่พลเอกประยุทธ์พรรคร่วมรัฐบาลจะยอมทิ้งเก้าอี้นายกเก้าอี้รัฐมนตรีเพราะรู้ดีว่าหากยอมยกธงขาว ยอมลาออก ยอมยุบสภาตามกระแสกดดัน โอกาสกลับมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลแทบจะไม่มีเวลาของพลเอกประยุทธ์และพรรคร่วมรัฐบาลที่เหลืออีกกว่าปีครึ่ง จึงต้องเร่งทำงานอย่างเต็มที่เต็มกำลัง อุดทุกช่องโหว่ที่อาจทำให้ประชาชนไม่พอใจ เร่งทุกฝีก้าวเพื่อเรียกศรัทธาของประชาชนกลับมาแต่ในทางกลับกัน หากพลเอกประยุทธ์และพรรคร่วมรัฐบาลเดินเกมเดิมพันผิดพลาด สถานการณ์โควิด -19 ยังระบาดไม่หยุด ไม่สามารถพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้กลับมาเดินหน้าได้ ไม่สามารถควบคุมยอดผู้ติดเชื้อ ยอดผู้เสียชีวิตให้น้อยลงได้ จนทอดเวลายาวนานออกไป การเลือกตั้งครั้งหน้าก็เกมโอเวอร์ได้เหมือนกัน สถานการณ์ของพลเอกประยุทธ์และพรรคร่วมรัฐบาลตรงกันข้ามกับพรรคร่วมฝ่ายค้านที่คะแนนนิยมกำลังพุ่งสวนทางเพราะออกมานำแสดงทางแก้ปัญหาและข้อทักท้วงการบริหารสถานการณ์โควิด -19 ในเชิงบวกจนสร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชนได้ โดยเฉพาะการออกมาติติงการจัดซื้อวัคซีนที่รัฐบาลแทงม้าตัวเดียว สุดท้ายม้าตัวที่รัฐบาลเลือกแทงไม่สามารถจัดส่งวัคซีนในปริมาณที่รัฐบาลวางเป้าหมายเอาไว้ได้ และยังพลาดซ้ำด้วยการออกมาตรการที่ผิดพลาดของสบค.ทำให้โซเชียลมีเดียออกมาท้วงติง จนสบค.ต้องปรับมาตรการ ยิ่งสะท้อนการบริหารงานที่ผิดพลาด ยิ่งทำให้แต้มการเมืองของพรรคร่วมฝ่ายค้านในเวลานี้ทิ้งห่างพรรคร่วมรัฐบาล ช็อตต่อไปรอเปิดศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่พรรคร่วมฝ่ายค้านวางเป้าไว้ชำแหละพลเอกประยุทธ์ที่รวมศูนย์อำนาจบริหารสถานการณ์โควิด -19 ไว้ที่ตัวเองเกือบทั้งหมด ส่วนรัฐมนตรีที่มีชื่ออยู่ในลิสต์กำลังถูกประเมินว่าควรยื่นซักฟอกใคร เป้าหมายของพรรคร่วมฝ่ายค้านมุมหนึ่งอยากโฟกัสหลักไปที่พลเอกประยุทธ์เพียงคนเดียวโดยวางยุทธศาสตร์วัดใจสองพรรคร่วมรัฐบาลภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์เพราะหากซักฟอกพลเอกประยุทธ์เข้าเป้าเกิดกระแสขับไล่พลเอกประยุทธ์อย่างหนักหน่วงก็จะเปิดโอกาสให้ทั้งสองพรรคนี้มีเหตุผลในการถอนตัวได้ไม่ยาก แต่หากใส่ชื่อรัฐมนตรีจากภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์อยู่ในญัตติซักฟอกด้วยยุทธศาสตร์แยกพรรคร่วมรัฐบาลออกจากพลเอกประยุทธ์ก็ย่อมไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะพรรคร่วมรัฐบาลต้องรักษากติกามารยาทในการจับมือกันสู้พรรคร่วมฝ่ายค้านทว่าเมื่อเช็คอินไซต์ท่าทีของภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ยังยืนยันเสียงแข็งว่าจะร่วมหัวจมท้ายกับพลเอกประยุทธ์ดังนั้นหากไม่ใส่ชื่อรัฐมนตรีจากสองพรรคร่วมรัฐบาลลงในญัตติซักฟอกก็อาจเสียของโดยเฉพาะชื่อของอนุทินชาญวีรกูลที่กุมบังเหียนกระทรวงสาธารณสุขซึ่งพรรคก้าวไกลหมายมั่นปั้นมือจะชำแหละหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลอันดับ2โดยพุ่งเป้าไปที่การจัดซื้อวัคซีนเป็นหลักโดยเฉพาะการทำสัญญากับแอสตราเซเนกาที่พรรคก้าวไกลแอคชั่นขอดูสัญญาตั้งแต่เริ่มแรก ที่สำคัญยังเป็นอนุทินที่มีส่วนในการสั่งซื้อวัคซีนซิโนแวคโดยเฉพาะล็อตล่าสุดที่มีการสั่งเข้ามาเพิ่มอีกกว่า 10,900,000 โดสทั้งที่มีผลวิจัยรองรับแล้วว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ได้น้อยมากดังนั้นหากพรรคร่วมฝ่ายค้านตัดใจไม่ยื่นซักฟอกอนุทินจะเสียโอกาสเปิดแผลกระทรวงสาธารณสุขทันทีจึงต้องจับตาว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านจะวางเกมศึกซักฟอกอย่างไรเพราะมีกระแสขับไล่พลเอกประยุทธ์นอกสภารอกระหน่ำซ้ำแผลที่ถูกเปิดในสภา หากทำได้เข้าเป้าก็มีโอกาสเช่นกันที่จะเพิ่มกระแสไล่พลเอกประยุทธ์ให้หนักหน่วงยิ่งขึ้นเพราะหากจับอาการของคนรักประยุทธ์ในเวลานี้มีแต่ลดน้อยถอยลงคนเคยรักกลับใจมาอยู่ขั้วตรงข้ามคนเคยรักมากเริ่มปันใจออกห่างคนไม่รักยิ่งไม่รักหนักมากขึ้นยังไม่นับโพลสำนักต่างๆที่ระยะหลังความนิยมนายกเริ่มลดลงเรื่อยๆสถานการณ์เช่นนี้พลเอกประยุทธ์จึงอยู่ยากเหมือนที่โทนี่ วูดซัม ทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเคยตอบคำถามผู้ร่วมสนทนาคลับเฮาส์ที่ว่าเป็นไปได้ไหมที่คุณประยุทธ์จะลงแบบสวยๆซึ่งคำตอบของโทนี่บอกว่าไม่กี่วันก่อนเห็นนายกพูดว่าเป็นทหารไม่ละทิ้งประชาชนแน่นอนแต่ผมไม่แน่ใจว่าประชาชนจะทิ้งท่านหรือเปล่านะ ดังนั้นการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ว่าจะช้าหรือเร็วคำตอบว่าประชาชนจะให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อไปหรือทิ้งพลเอกประยุทธ์ไว้ปลายทางอาจเห็นสัญญาณได้ในไม่ช้า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ